ใครกำลัง plan เที่ยวจีนอยู่นะคะ วันนี้จะมารีวิวภาพรวมของการไปเที่ยวจีนครั้งแรกของจอย อี พี หนึ่งสารภาพตามตรงเลยค่ะว่าตอนแรกจอยอยากไปจีนแค่อยากไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้กับยูนิเวอร์แซลปักกิ่งพอได้ลองเที่ยวจริงๆอะทุกคนบอกเลยว่าสนุกคุ้มค่ามากทำให้จอยมองจีนเปลี่ยนไปจากเดิมเลยก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจจอยเที่ยวต่อไปด้วยนะขอเริ่มด้วย
แต่ แต่
intro นะคะรอบนี้จะไปสองเมืองก็คือไปเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งแปดวันเจ็ดคืนโดยที่อยู่เซี่ยงไฮ้สี่คืนแล้วก็ปักกิ่งสามคืนก็เป็นระยะเวลาที่โอเคนะทุกคนสำหรับคนที่เที่ยวสองเมืองในทริปเดียวแบบอยากเก็บสวนสนุกหมดแต่ถ้าให้เสริมจอยว่าอยู่ปักกิ่งสัก
คืน
สี่ห้า คืนกำลังดีสามคืนจอยว่าน้อยไปนิดเพราะที่เที่ยวในปักกิ่งก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนอีกอย่างหมดหนึ่งวันไปกับการเดินทางแล้วต่อมา flight บินนะคะจะบิน full service ของการบินไทยค่ะทุกคนบินไปลงเซี่ยงไฮ้แล้วก็กลับไทยจากปักกิ่งได้มาประมาณ หมื่นสามพัน รวมๆจอยว่าราคาดีนะทุกคนถือว่าเป็นมาตรฐานเวลาดีนะคะราคาก็ดีด้วยส่วนเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะคะอันนี้มีเวลาให้เลือกเยอะอยู่ค่ะทุกคนจัดระบบก็ดีไม่งงไม่สับสนแล้วก็เร็วจริงนะทุกคนเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่งแค่สี่ชั่วโมงซึ่งจริงๆสองเมืองนี้ไกลกันมากเลยนะส่วนเรื่องที่พักนะคะก็ต้องบอกตามตรงว่าขึ้นอยู่กับงบแต่ละคนได้เลยอย่างจอยทุกคนมีนอนถูกนอนแพงสลับสลับกันไปขึ้นอยู่กับแผนแต่ที่แน่ๆนะคะจะพยายามเน้นใกล้สถานีรถไฟเพื่อความสะดวกแต่สถานีรถไฟที่จีนไม่มีบันไดเลื่อนหรือลิฟต์ทุกสถานีนะทุกคนต้องลองหาข้อมูลดีๆตอนจองด้วยที่เห็นในคลิปเลยทุกคนนึกสภาพต่อไปออกเลยใช่ปะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะไว้มาต่อ
อย่าง
อี พี สองเร็วๆนี้จ้า